คนแห่ประมูลไม้แขวนเสื้อ ตั้งใจไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนๆ เหมือนเช่นทุกครั้งสำหรับนักแสดงสาวบี มาติกา อรรถกสิริโพแต่ครั้งนี้กลับมีความพิเศษที่ทำเอาฮือฮากันหนักมาก เพราะในขณะที่บี มาติกากำลังนั่งไลฟ์อยู่นั้น ก็มีตาดีมองเห็นไม้แขวนเสื้อสีขาวที่ดูโดดเด่นสุดๆ กระแทกตาเข้าอย่างจัง โดยบี มาติกาได้เผยว่าไม้แขวนเสื้อนี้มีความพิเศษ ตรงที่เธอใช้แขวนชุดเจ้าสาวในวันแต่งงาน ซึ่งแกะมาจากแก่นไม้ขนุนในคืนวันเพ็ญแถมมีการลงเชือกสลักเป็นโลโก้ไว้เสร็จสรรพ จากนั้นแฟนๆ ต่างพากันขอประมูลกันยกใหญ่งานนี้ทำเอาราคาได้พุ่งขึ้นสูง เรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาปิดไปที่ 4,000 บาทแบบกรุบโดยหลายคนหวังความโชคดีที่จะได้พบความรักที่ดีแบบพระแม่มาติกาบ้าง ซึ่งต่อมาบี มาติกาถึงกับคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยทันทีว่า เอาไม้แขวนเสื้อที่สลักโลโก้งานแต่งงานแม่ไปทำไรกันลูกๆ ทั้งนี้บี มาติกาได้เข้าพิธีมงคลสมรสไปเมื่อปีพุทธศักราช 2562 กับสามีไฮโซหนุ่มกรกรกฤตจุลังกูลทายาทเครือสมิธกรุ๊ปผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของคนไทยรายใหญ่ที่สุด มูลค่าธุรกิจกว่าแสนล้านบาท รวมไปถึงธุรกิจสนามกอล์ฟโรงแรมสายการบิน